ซึ่งน้ำมันตรงนี้มหาศาลมากนะครับ จะเห็นได้ว่าท่อนี่เยอะมากแล้วก็ยาวไป10 กิโลฮะ จากบ่อออกไปถนนใหญ่นะฮะแล้วจะมีการไปรับน้ำมันตรงถนนใหญ่แล้วขนย้ายออกไปนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริม
อันนี้
สุขภาพตำบลนะครับ บ้านประดู่งามตำบลบึงทับแรดอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขวามือของผมนี่จะเห็นถนนนะฮะแล้วก็มีบ่อน้ำมันยาวเข้าไปนะครับ ยาวเป็น10 กิโลนะฮะนี่ออกมาจากบ่อนะฮะ เพื่อขนน้ำมันออกไปด้านนอกนะครับ ก็ ระบบสาธารณ ครับอันนี้ก็คือ ครับอนามัยฮะทราบว่าก่อนหน้านี้เป็นสถานีอนามัยนะฮะ เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลแต่ว่า ความทันสมัยทางเครื่องมือทางการแพทย์หรือว่า สถานที่ก็ยังทรุดโทรมอย่างที่เห็นเนี่ยแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะครับ อันนี้มันจะเป็นข้อเปรียบเทียบว่าอาจารย์ได้เลย
ครับครับ
กับการที่ว่ามีผลประโยชน์มากมายมหาศาลในพื้นที่นี้แล้วประชาชนในพื้นที่ได้รับอะไรบ้าง
ครับ
8 กิโลนี่นะ
ผมแทบจะพูดได้ว่าทุกตรอกซอกซอย ที่วนเข้าไปในนั้นจะเจอ
ท่อน้ำมัน
ท่อน้ำมันเหล่านี้ฮะอยู่แทบทุกซอยฮะ
นี่หลุมหนอง
อันนี้มาที่หลุม
หนองมะขาม
มะขาม
หนองมะขามจีนะฮะ
ครับ
จะเห็นว่าใต้ป้ายนี้นะจะมีท่อลากยาวนะครับ จากหลุมออกไปสู่ภายนอกนะ แล้วก็ทำการขนส่งเอาไปกลั่นนะฮะ ตรงนี้ก็มีปริมาณน้ำมันออกไปเยอะมากนะครับ สังเกตดูจากท่อแล้วน่าจะเห็นนะว่าท่อเยอะมากนะครับ
นี่จะหมายถึงท่อหนึ่ง
ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยครับ
ท่อหนึ่งนี่คือบ่อหนึ่งไหมครับหรือว่า
คือมันจะมาจาก1บ่อสมมุติว่า1พื้นที่10บ่อ
ครับ
ตัวดูด10ตัว
10ตัวครับ
อ่าฮะก็จะ ใส่ท่อนี้มาลากออกไป
ครับ
ครับตัวนี้ให้ดูเป็นสัญลักษณ์นะฮะ PTTEP นะฮะ นี่คือปั๊มตาชัดเจนบนท่อ ที่ดูดน้ำมันออกมานะครับ
ปตท.
หรือปตท.สำรวจ
PTT ก็คือปตท.
ปิโตรเลียมนะ หรือปตท.
Exploration
Exploration นะครับ
ก็คือปตท.สผ.
ที่เป็นท่อที่ลากยาวออกมาจากหลุมนะครับ
ครับ ตรงนี้มันก็จะไปขัดแย้งกับการที่
มีน้ำมันมากมายมหาศาลนะครับที่เอาออก
ปตท.อ้างว่าต้องนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมภาพแล้วก็จะเกิด ข้อคิดใหม่ๆความคิดใหม่ๆนะฮะว่าที่ปตท.พูดไปนั้น มันเป็นความจริงไหม
คือทำให้เราอยากทราบบางประเด็นที่มิสเตอร์ทูแมนพูดเนี่ยว่า
ฮะ
ตอนนี้อยากทราบว่าเอ๊ะจริงๆในประเทศเราผลิตได้เท่าไหร่ ซึ่งเราผลิตได้เท่าไหร่แล้วก็เราสามารถดูดขึ้นมาได้เองเท่าไหร่
อืม
ซึ่งปริมาณตรงนี้เนี่ยเราไม่อยาก ไปตั้งข้อสังเกตอะไรมากไปกว่านี้แต่โดยความเป็นจริงก็คือถ้าเกิดปริมาณการดูด
ฮะ
กับปริมาณการใช้เนี่ย
อืม
ปริมาณการดูดมันมากกว่าปริมาณการใช้เนี่ย
อืม
เหตุผลในการนำเข้ามันก็จะไม่พอ
ไม่มี
ใช่ไหมครับ
ไม่มี
อันนี้อาจารย์ได้เลิกดูหลุมใหญ่นะฮะลานกระบือ
ใช่ไหมครับ ครับ
ตั้งแต่หลุม D นะฮะ หลุม C
CK ครับ
ยันหลุม K F L ฮะ
L ครับ
อันนั้นคือบ่อน้ำมันทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
อันนี้ตัดภาพมาที่สถานีกลั่นแล้วนะฮะ
นี่โรงกลั่นอยู่ไหม
อันนี้คือโรงกลั่นนั่นเอง
ครับ
ห้ามถ่ายรูปห้าม หลายๆอย่างครับ
ครับผม
แต่จริงๆก็
ที่จริงไปติดป้ายอย่างนี้ไม่ได้นะ
ถ้าเป็นปกติ
มันเป็นเรื่องที่ประชาชนต้องรับทราบตามกฎหมายฮะต้องรู้ครับ
ต้องรู้
เพราะทรัพยากร ทุกตัวทรัพยากรทุกชิ้นทุกอย่าง ประชาชนมีสิทธิ์
คือวันหลัง ครับวันหลังอาจจะต้องรบกวนท่านอาจารย์ธนบูรณ์มี
ตามกฎหมาย
ผมว่าเที่ยวหน้าจะเอาข้อกำหนดที่สหประชาชาติออกนี่เอามาขึ้นจอ
ข้อกำหนด ประชาชาติแล้วก็ข้อกำหนดในประเทศไทยข้อกำหนดเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลข่าวสารอาจจะลองมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันยังไงกับสิทธิของพี่น้องประชาชน
ฮะ ฮะ ครับ
ครับอันนี้ท้ายสุดให้มาดูโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ
โรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ กลางบ่อน้ำมันที่ล้อมรอบ คือถ้าเป็นต่างประเทศนี่คงจะเจริญนะอาจารย์นะ <laughs> จะเต็มไปด้วย
อาจจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ใช่ไหมครับเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่รับ
ก็เป็นที่ลานกระบือฮะแต่ถ้าเป็นต่างประเทศถ้าตั้งอยู่ใน
ครับ
location อย่างนี้น่าจะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีแล้วก็
เครื่องไม้เครื่องมือ
บุคลากร ทางการแพทย์เครื่องไม้เครื่องมือครบครัน
ครับ
แต่ที่ผมชี้ให้ดูห้องฉุกเฉินนะฮะห้องผ่าตัด ห้องฉุกเฉินแล้วก็สภาพของ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลนะฮะ
นี่แสดงว่า โกยอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีการให้เลย
ครับ
เนี่ยดูห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน
นี่ก็คือห้อง อุบัติเหตุฉุกเฉินนะฮะ
ครับ
ก็ ทรุดโทรม ก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือวันนั้นที่ผมเข้าไป ก็ไม่มีบุคลากรทางการแพทย์ประจำอยู่ฮะมีน้องผู้หญิง2คนนั่งอ่านหนังสืออยู่สอบถามก็เป็น คนที่ดูแล ความสะอาดอยู่ณตรงนั้นนะฮะ ครับก็อยากให้ผู้ชมตั้งข้อสังเกตนะว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับระบบในบ้านเราหรือว่า ความสมดุลเท่าเทียมกัน
การเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
การเฉลี่ยทุกข์แบ่งปันความทุกข์ความสุข
ครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยวันนี้ได้ พี่น้องประชาชนได้ชมอยู่ ทั้งเรื่องติมอร์ตะวันออกการเข้าไปครอบครองทรัพยากร แล้วก็เรื่อง บ่อน้ำมันพื้นที่ที่ A18 ทางทะเลรวมถึง บ่อน้ำมันที่ลานกระบือที่ทั้งสองท่านได้ยกขึ้นมาเป็นประเด็นว่า ในขณะที่เรามีทรัพยากรเพิ่มขึ้น
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับความเป็นอยู่ที่เป็นสวัสดิการของประชาชนเนี่ย
อืม
โดยหลักการก็ควรจะ ไปทางเดียวกัน
ใช่
ทรัพยากรเพิ่มขึ้นความเป็นอยู่เพิ่มขึ้น
มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ควรจะเป็นอย่างนั้น
ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ในความ
<laughs>
ประชาชนต้องมีความเป็นอยู่ดีขึ้น
เป็นจริง ครับ
นะฮะ
ครับ
คือถ้าเรามีปริมาณน้ำมันขนาดนี้นะ ถ้าเกิดในประเทศรอบอ่าวโอมาน
ครับ
เขาให้ใช้น้ำมันฟรีชั่วชีวิต
ครับ
ทุกครอบครัวมีเงินเดือนเป็นสวัสดิการเนี่ยนะ
ครับ
เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าครอบครัวละ 4-5 แสนบาท แต่ของเรามีไหมล่ะ
ครับ
คนแก่เราให้แค่500 บาท คนที่อายุ60ไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นตัวชี้ที่ชัดเจนอันหนึ่งครับ
ผมถามว่าไอ้เงินทั้งหลายเหล่านี้ ที่ขายทรัพยากรออกไปเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ในกระเป๋าใครวันนี้อยากรู้
ครับอันนี้ก็อาจจะมีการ
ทำไมประชาชนจึงไม่มีสิทธิ์ได้
ครับก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับว่า ข้อมูลที่ทั้งสองท่านได้เรียนกับท่านผู้ชมขณะนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่ พี่น้องประชาชนช่วยกัน
ฮะ
สอบถามเรื่องเหล่านี้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จาก ของฝ่ายรัฐนะ
ซึ่ง ครับซึ่งขณะนี้สมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มแรกๆที่รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ในการศึกษาค้นคว้า
ครับ
มาให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าสิทธิหน้าที่ต่างๆเรามีแบบนี้ทรัพยากรเรามีแบบนี้
ครับ ครับ
เราควรจะได้รับสวัสดิการความเป็นอยู่อย่างไรนะครับมิสเตอร์ทูแมนจะฝากประเด็นอะไรไว้
ซึ่ง ครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนติดตามรายการเราไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นแค่เล็กน้อยนะฮะข้อมูลแล้วก็ประจักษ์พยานจากภาพที่เรามานำเสนอ
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราจะเอาภาพ ในแต่ละบ่อในแต่ละบ่อมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ครับ
แล้วท่านผู้ชมจะไม่เชื่อว่า ประเทศไทยมีน้ำมันมากมายมหาศาล
เรารวยเละเทะนะจริงๆแล้วแต่เราทำตัวอย่างนี้ไม่ไหว
จริงๆครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
และในคราวหน้าอาจจะรบกวนท่าน อาจจะมีข้อมูลเปรียบเทียบกับปริมาณน้ำมันในประเทศไทยกับตะวันออกกลางเนี่ย
ครับ
ว่ามันมีความมากมีความสูงมีความต่างกันยังไงปริมาณน้ำมันที่บรูไนเป็นยังไงปริมาณน้ำมันที่ไทยเป็นยังไง
คุณภาพเป็นยังไง
คุณภาพเป็นยังไงเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีข้อมูลในการ ตัดสินใจมากขึ้นนะครับวันนี้รายการสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยตอนพลังงานไทยเพื่อใครตอนที่2ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.กับผู้ค้นคว้าทั้งสองท่านครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ